สวัสดีค่ะ นี่เด้อปลาหน่อไม้ที่เอิญมาหามานี่ เอิญพามาหาหน่อไม้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ อันป้านี่เพิ่นสีถางแน่เนาะจ้าเนาะอยู่บนดอยคือเก่าเด้อจ้ะใกล้ๆกับเอิญเอาอะงวดที่แล้วนี่ละจ้ะแต่ว่าเพิ่นถางหลายตัวนี่ เบิ่งแหนงเนี่ยจ้ะ หลายหลายแหนง เอิญก็เก็บเอาอยู่แต่ว่าบ่ได้ทายเนาะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ แหนงหน่อไม้แม่เพิ่นนั่นถางถางต้นมันเนี่ยมันออกแหม งามหลายจ้ะอยู่นี่ โอ้เนาะ อันไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะวิวงามแด้เขาถางแล้วโล่งจ้ะ แหนงเพิ่นออกหลายหลายเด้อจ้ะ เอิ้นว่าจะเอาแหนงน้อยๆเนี่ยไปแกงเอิ้นมัก สั่นแน่เด้อจ้ะเอิ้นบ่ได้ตั้งกล้องเด้อจ้ะ โอ้ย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 ติดกล้องเอิ้นติดขอโทษเด้อ เอิ้นสิพาสไลเดอร์หาเลยเด้อบัดนี้ เพิ่นอยู่หกจ้ะ เวียนหัวนี่เด้อเอิ้นขาหมุนเด้นี่ โอ้ย เห็นบ่เนาะ <laughs> เออ เอิ้นกับพาพี่น้องเฮ็ดไปทั่วเนาะ หมุนอย่างเดียวจ้า เอิ้นสิทายแหนงหน่อยเพิ่นให้เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ หลายคักเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ อันนี้แหนงหน่อยเพิ่นเด้อจ้ะแมนเบิดเลย แต่ว่าเอิ้นสิเอาอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้ทายให้เบิ่งเด้อเพราะว่าเอิ้นสิเก็บไปไว้แกง ไปเบิ่งหน่อไม้กันเลยจ้ะ โอ้ เอายากตัวนี้ อึ๊บโอ้เห็นกับเอิ่นบ่เนาะ คือ ขายึกขายักแน่เด้อจ้ะ โอ้ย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 กองสัน เฮ้อ ได้แต่ปลาย ฮึ โอ้ โอ้ตาย โอ้ ได้แต่ปลายจ้ะเนาะเออ มืออื่นกันเลยเลย โอ้ย เอิ้นฮ้อนหลายแม่จ้ะ <laughs> หน้าแหมแก้มใหม่เบิด เอิ้นว่าสิพ่อเลยได้ปะเนี่ย นี่การหน่อใหม่ เห็นกับเอิ้นมานะ <laughs> อันนี้แหนงมันเด้อจ้ะ เอิ้นจะไปแกงเอิ้นไม่ได้ทายดอกแหนงค่ะทายแต่นอมันเนาะจ้ะเนาะ จังใดคลิปนี้เอิ้นก็เสียไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจสู้ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนหลายจ้ะเบิ่งเหงื่อเอิ้นเนี่ยเต็มเลย สวัสดีค่ะ